ป๊อกเก้าเด้ง
ห่วยไรวะ เสียทุกครั้งเลย
นี่ฉันถามแกจริงเถอะนะ แกเอาเงินจากไหนมาตั้งเยอะตั้งแยะ เมื่อก่อนเล่นเสียทีไรยืมเงินฉันทุกทีเลย
ก็เงินจากลูกฉันไง พวกแกไม่รู้เหรอ ว่าเดี๋ยวนี้ลูกสาวลูกชายฉันน่ะรวยกันหมดแล้ว
ลูกแกนี่กตัญญูจริงนะ ขนาดกำลังเรียนอยู่ยังหาเงินให้แกได้มากขนาดเนี้ยฉันนี่อิจฉาแกจริงๆเลย
เออ แล้วลูกแกสองคนอะทำงานอะไรกันล่ะ
เออ ช่างมันเถอะนะอย่าไปสนใจเลย แค่มันหาเงินมาให้ฉันเล่นไพ่ได้ก็พอแล้ว ใครมาเคาะประตูตอนนี้เนี่ย เสียเวลาเล่นไพ่จริงเลย เล่นกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูก่อน อ้าว ใครเนี่ย มีธุระอะไรไม่ทราบ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีภาควัฒน์สนองวงศ์ครับ
ฉันร้อยตำรวจตรีหญิงธนิตพิมพ์จันทร์ค่ะ
อุ๊ย คุณตำรวจ มีอะไรเหรอคะที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
เออคุณใช่แม่ของนายสุเขตหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะหรือหรือว่าลูกชายฉันโดนจับแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ จะเป็นยังไงบ้างจะติดคุกไหมคะแล้ว
คุณใจเย็นอยู่นะคะ เพราะว่าลูกชายคุณขัดขืนการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคดียาเสพติด จึงถูกตำรวจยิงเสียชีวิตค่ะ
ไม่จริงคุณเอาอะไรมาพูดเขายังไม่ตายคุณล้อเล่นใช่ไหม
ตอนนี้ศพลูกชายคุณอยู่ที่โรงพยาบาลกับทางเราครับ เชิญไปรับศพลูกชายคุณกับเราด้วยครับ
ฉันไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดจนกว่าจะได้เห็นด้วยตาของตัวเอง
งั้นเชิญคุณไปโรงพยาบาลกับเราได้เลยครับ
ลูกแม่ ลูก ไม่ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมลูกตื่นขึ้นมาคุยกับแม่ก่อนสิตื่นขึ้นมาสิ
แม่จ๋าทำใจเถอะจ้ะพี่เขาไม่ฟื้นมาอีกแล้ว
แกนางลูกไม่รักดี เป็นพวกแกคนเดียวทำให้ลูกชายคนเดียวของฉันต้องตาย ถ้าแกไม่พาพี่แกไปทำงานแบบนั้น พี่แกคงไม่ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ เป็นพวกแก พวกแกคนเดียว
ทำไมแม่พูดแบบนี้ แล้วหนูไม่ใช่ลูกแม่หรือยังไงอะถ้าแม่สั่งสอนมาตั้งแต่เล็กอะเรื่องมันคงไม่เป็นแบบนี้แหละ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นเพราะแม่เพราะแม่คนเดียว
นี่แกกล้าสั่งสอนฉันอย่างนั้นเหรอ ที่ฉันเลี้ยงดูแกมาจนถึงทุกวันเนี้ย แกไม่เคยเห็นสำนึกในบุญคุณฉันเลยใช่ไหม
แม่แน่ใจเหรอเลี้ยงดูหนูมา ตั้งแต่หนูจำความได้ แม่ไม่เคยใส่ใจหนูเลย เอาแต่เล่นการพนัน ดีต่อไปเนี้ยแม่อย่าหวังที่จะเห็นหน้าหนูอีกเลย พรที
ลูกแม่ แม่ขอโทษ แม่ผิดเอง เห็นเงินสำคัญกว่าทุกสิ่ง
เรื่องทุกอย่างมันไม่น่าเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าเขารู้จักตักเตือนสอนลูกเขาในทางที่ถูก
เออมันหมายความว่าไงครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
เรื่องที่ดิฉันทราบมาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
มาได้แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านมานะคะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
สายทานคะแนนสอบบทนี้หนูดีมากเลยนะจ๊ะ เราตั้งใจเรียนนะให้สมกับคำเรียนดีหน่อย
ค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนให้เต็มที่เพื่อพ่อแม่และก็เพื่ออาจารย์ค่ะ
ค่ะครูจะเป็นกำลังใจ
นะคะ อุ้ยเปียโนโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้า เนี่ยโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ
โอ้ยนายฉาเปียโนจังเลยอ่ะขนาดโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาแล้วไม่มีเงินจะซื้อเลย
เราอะรู้นะว่าบ้านของสายทานนะกำลังเดือดร้อน ทำไมถึงไม่อยากไปทำงานกับเราล่ะ งานก็สบาย ได้เงินก็ดีกว่าการไปขายของกับพี่ชายเธอตั้งเยอะน่ะ
เออแต่แต่เราว่ามันคงไม่เหมาะกับเราหรอกยังไงก็ขอบใจเปียโนมากนะที่หวังดีกับเราอ่ะ
แต่เราอยากให้เธอไปทำงานกับเราจริงๆนะ หน้าตาดีอย่างสายทานเนี่ย คืนนึงก็คงได้รายได้ไม่น้อยเลยล่ะ
เอ๊ะเปียโนเป็นเด็กเสิร์ฟนี่เขาดูที่หน้าตาด้วยเหรอ
อ๋อ เด็กเสิร์ฟในผับก็ต้องหน้าตาดีสิจ๊ะ ไม่งั้นน่ะลูกค้าจะเข้าร้านเหรอ จริงไหม
อืมก็จริงนะเปียโนไม่งั้นลูกค้าเขาจะเข้าร้านได้ยังไง
อืมเอาเป็นว่าถ้าอยากไปทำงานกับเราก็บอกนะ เราอะยินดีต้อนรับเสมอเลย อืมงั้นเย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม หนังเรื่องใหม่อะน่าดูมากเลยนะ เดี๋ยวเราออกตังค์ให้เอง
ยังไงเราก็ขอบใจเปียโนมากนะที่หวังดีกับเราอะแต่เราคงไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเราต้องไปช่วยพี่ชายพี่ชายของเราขายของอะ
อืมอ้าวเหรออืมงั้นไม่เป็นไรหรอก เรากลับบ้านกันเถอะ
จ้า
บ๊ายบาย
แม่จ๋าแม่จ๋าหนูกับพี่สุดเขตกลับมาแล้วจ้า
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ แล้วไหนเงินล่ะ
เออคือว่าวันนี้เราขายของได้ไม่ค่อยดีอะครับเราเลยได้เงินมาน้อย
แกสองคนนี้มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลย แล้วฉัน แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้
เออโอ๊ย
แม่ครับแม่ครับ แม่ครับแม่ครับผมขอโทษ
หนาว
ผมจะหางานพิเศษทำเราจะได้มีเงินมาใช้หนี้กันนะครับ
เออแม่คะแม่จำเพื่อนหนูที่ชื่อเปียโนได้ไหมคะ
จำได้ทำไม
คือเปียโนเขาชวนหนูไปทำงานในผับอะค่ะเขาบอกว่าเงินดีมากเลยแต่ว่าแต่แต่หนูกลัวแม่หนูกลัว
แล้วงานในผับมันแปลกตรงไหน ทำไมแกถึงไม่อยากไปทำ หรือจะรอให้เจ้าหนี้มาฆ่าฉันตายก่อนแกถึงจะไปทำฮะ
เออสายทานถ้าน้องไปทำงานที่นั่นพี่ขอไปทำด้วยคนนะเราจะได้มีเงินมาใช้หนี้แม่ไง
จ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้สายทานจะไปบอกเปียโนให้พาเราสองคนไปสมัครงานนะ
อืมดีเลยพี่จะได้ไปด้วยกัน
แกสองคนนี้มันน่ารักจริงๆเลย
เปียโนเราไม่ได้จะคุยด้วยอะ
มีอะไรเหรอสายทาน
คืองานที่เปียโนบอกที่จะให้เราไปทำมาเราเปลี่ยนใจเราอยากไปทำอะ
จริงเหรอ
อืมแต่แต่เราให้พี่ชายเราไปทำด้วยได้ไหมอะ
อืม ก็น่าจะมีงานหนึ่งที่พี่ชายเธอพอจะทำได้นะ
หรองั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราไปหาเปียโนที่ผับนะ
โอเค แล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
สายทานพี่ว่าเราเปลี่ยนใจกันเถอะ
พี่พี่ก็รู้ว่าว่าแม่เราติดหนี้พนันไว้มากอะถ้าเกิดเราไม่มีเงินไปให้พวกมันน่ะพวกมันคงไม่ปล่อยแม่เราไว้แน่เลย
อ้าวสายทานมาแล้วเหรอ
เออเปียโนพี่ว่าเธอแต่งตัวแปลกๆนะ
อุ๊ยไม่แปลกหรอกพี่ทำงานอย่างนี้เขาก็แต่งตัวอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ตาพาไปหาเจ๊ดีนะ สวัสดีค่ะเจ๊ วันเนี้ยเปียโนอ่ะพาเพื่อนมาสมัครงานค่ะ เนี่ยชื่อสายทาน ส่วนเนี่ยพี่ชายสายทานชื่อสุดเขตค่ะ
เนี่ยเหรอสายทาน อืม หน้าตาพอใช้ได้ พอแต่งตัวเข้าหน่อยคงสวยไม่เบา เบนโนพาสายทานออกไปแต่งตัวรอต้อนรับแขกได้แล้วปะ
ค่ะ
เธอชื่อสุดเขตใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วฉันจะทำงานอะไรดีเนี่ย
งานอะไรก็ได้ครับผมทำได้ทุกอย่าง
อืม เอาเป็นงานง่ายๆได้เงินดีกันแล้วกัน
งานอะไรเหรอครับ
ส่งของ
ฮะส่งของเนี่ยนะครับจะได้เงินดี
อืม พรุ่งนี้เธอมารับของจากฉันได้เลยนะ ถ้าเธอทำสำเร็จจะได้รับเงินตอบแทนอย่างงาม ตอนนี้เธอกลับบ้านไม่ได้แล้ว
แต่ว่าผมต้องกลับพร้อมกับน้องสาวผมครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันให้เปียโนพากลับ
ครับงั้นผมไปก่อนนะครับ
โอ้ไม่มีชุดอื่นให้เราใส่แล้วเหรอ
ก็สวยดีนี่สายทาน เธอไม่ชอบเหรอ
เราเราว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับเราสักเท่าไหร่นะ
เอานะอย่ารีบอย่าถามมากนะเสียรออยู่นะ
เอออืมไหนเธอบอกให้เรามาเป็นเด็กเสิร์ฟไงอะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งถามมากนะรีบไปกันเถอะ สวัสดีค่ะเสีย เสียรอหนูนานไหมคะ เนี่ยวันเนี้ยหนูมีเพื่อนมาแนะนำ เนี่ยเขาชื่อสายทานค่ะ
เข้ามานั่งข้างๆเสี่ยสิจ๊ะ
เข้ามาซีสายทาน
เอ๊ะนางนี่กล้าทำกับฉันแบบนี้เหรอ
อุ้ยเสียคะหนูขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขอไปเคลียร์กับเพื่อนแป๊บนึงนะคะ เสียรอแป๊บนึงนะคะ นี่สายทานจะทำอะไรลงไปรู้ไหม ถ้าเสียโกรธมันจะเป็นยังไง
เธอโกหกเรา ไหนเธอบอกให้เรามาเป็นเด็กเสิร์ฟไง นี่มันงานสกปรกชัดๆเธอทำลงไปได้ยังไงเนี่ยเป็นโน
ใช่สิ งานสกปรกแล้วทำไม อย่างน้อยฉันก็หาตังค์ไปรักษาแม่ฉันได้นะ ถ้าเธออยากให้เจ้าหนี้ฆ่าแม่เธอตายก็ตามใจ
เดี๋ยวก่อน แม่ใครเขาก็รัก ฉันตัดสินใจแล้วฉันทำงานนี้แหละ
งั้นก็ตามฉันมา พูดกับเตี่ยวเขาด้วย เตี่ยคะถึงมาแล้วค่ะ
เตี่ยค่ะ หนูกราบขอโทษจริงๆนะคะ เมื่อกี้หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่เป็นไรเสี่ยไม่โกรธหนูหรอก
สายทานบริการเตี่ยดีๆนะ ไปแล้วล่ะ
สายทานนี่น่ารักจริงๆเลยอยู่กับเสี่ยทั้งคืนได้ไหม
ค่ะ หนูยินดีทำทุกอย่างเพื่อเตี่ยค่ะ
นี่ นี่มันหมายความว่าไงน้องผมไม่ได้กลับบ้านเนี่ย
มาถามฉันทำไม ไปถามน้องสาวเธอเอาเองสิ
อ้าวไหนเจ๊บอกว่าจะให้เปียโนไปส่งที่บ้านไง
พี่สุดเขตจ้าสายทานอยู่นี่จ้ะ
อ้าวสายทานทำไมน้องถึงแต่งตัวแบบนี้
เอ่อ อ๋อมันไม่มีอะไรหรอกจ้ะพี่ ดูสิฉันได้เงินมาตั้งเยอะแน่
เป็นไปได้ไงงานเด็กเสิร์ฟเนี่ยนะจะได้เงินเยอะขนาดนี้
นี่พวกเธอทั้งสองคนจะคุยกันอีกนานไหม สุดเขตเอาของนี่ไปส่ง
พี่ไปทำงานเถอะจ้ะเดี๋ยวสายทานกลับบ้านเองได้
ของในนี้มันคืออะไรเหรอครับ
มีหน้าที่เอาไปส่งก็เอาไปส่งเถอะนะถามมากน่ารำคาญจริงที่สำคัญอะทำให้สำเร็จด้วยนะ
ครับ อะไรเนี่ย ขอเปิดดูหน่อยแล้วกัน ฮะ ยาบ้านี่ จะทำไงดีเนี่ย เอาวะ ทำทำต่อก็คงไม่มีเงินไปใช้หนี้
อ้าวสุเขตกำลังจะไปไหนเหรอ
อ๋อไปธุระครับ
ต้องขอบใจเธอมากเลยนะที่เธอช่วยแจ้งเบาะแสคนร้ายให้ ทำงานทางโรงพักปั่นป่วนน่าดูว่าแต่ของในมือเธอเนี่ยอะไรเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับผมต้องไปก่อนนะครับผมมีธุระ
อะไรจริงเด็กคนนี้แปลก
ทานน้องอยู่ไหนออกมาพี่เดี๋ยวนี้นะสายทาน
พี่สุดเขตสายทานอยู่นี่จ้ะ
เมื่อคืนน่ะที่น้องไปทำงานน่ะที่น้องแต่งตัวแบบนั้นมันไม่ใช่งานธรรมดาใช่ไหมฮะตอบพี่มาตอบพี่มา
พี่คะหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจอะ
สายทานน้องรู้ไหม งานที่พี่ไปทำอ่ะมันไม่ใช่งานส่งของธรรมดา รู้ไหม พี่ไปส่งอะไรมา พี่ไปส่งยาบ้า
ฮะ
ได้ยินไหมมันคือยาบ้า
พี่ไป พี่ไปส่งยาบ้าเหรอ
พี่ไม่รู้ว่าพี่ทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นไปได้ยังไง
ต้นเหตุมันก็เป็นเพราะสายทานนี่แหละ
ช่างมันเถอะพี่ว่าเราไปสารภาพผิดกับแม่กันเถอะ
แม่จ๋า
อ้าวสุดเขตกลับมาแล้วเหรอ น้องแกได้เงินมาตั้งเยอะแล้วไหนอะเงินของแกอะ โอ้โห ได้มาไม่น้อยนี่ ถ้าแกได้เงินมากันแบบนี้ทุกวัน ฉันคงสบายไปทั้งชาติ
แม่ครับแต่คือว่าเราสองคนไปทำงานแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วนะครับ
เสียสติกันไปหมดแล้วหรือไง งานสบายแถมได้เงินดีขนาดเนี้ย
คือว่างานที่ผมไปทำ มันผิดกฎหมายและศีลธรรมครับ
แกหมายความว่ายังไง
คือว่า ผมไปส่งยาบ้าส่วนสายทานคอยบริการแขกผู้ชายครับ
แล้วมันผิดตรงไหน ฉันไม่เห็นว่ามันจะแปลกอะไรเลย เพราะถ้าแกไม่ทำอย่างเงี้ย ฉันคงถูกพวกเจ้าหนี้ลุมฆ่าตาย
แม่ไม่โกรธพวกเราจริงเหรอจ๊ะ
ฉันจะไปโกรธพวกแกเรื่องอะไร ในเมื่อแกทำไปก็เพื่อฉัน ฉันน่ะถึงจะปากไม่ค่อยดี แต่ก็รักพวกแกสองคนมาก ถ้าขาดแกไป ฉันคงอยู่กันไม่ได้หรอก ได้ครับ ยาบ้าเรานี้ส่งเมื่อไหร่ดีครับ
อาทิตย์หน้าเอากันไปออกไปแล้วไป
ครับ
ขออนุญาตค่ะ มีคนพบเจ้านายค่ะ
ใคร
ฉันเอง
อ้าวคุณตำรวจ
อย่าคิดว่าไม่รู้นะว่าทำอะไร
อ้าวพูดอย่างนี้ก็ใส่ร้ายกันชัดๆนี่ครับเอาไว้มีหลักฐานก่อนค่อยมาคุยกับผม
อย่าท้านะ แล้วจะรอวันที่กรรมมันสนองนาย
บางทีคุณตำรวจอาจจะไม่มีวันถึงวันนั้นก็ได้ถ้าไม่มีธุระแล้วขอเชิญกลับไปได้แล้วนะครับ
แล้วนายจะรู้ว่าสิ่งที่นายทำอ่ะ มันจะพานายไปสู่หายนะ เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ เท่าที่ดิฉันทราบมา ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ ฉันก็ไม่เคยเจอสองคนพี่น้องนั้นอีกเลย จนกระทั่งวันนี้
นี่แหละครับเขาเรียกกรรมตามสนอง
ตอนนี้แม่ของเขาคงเข้าใจแล้วสิว่า เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต
สำหรับผมบทเรียนชีวิตบทนี้จะเป็นบทที่ยากผมจะลืมเลือนเลยทีเดียว
อยากบอกว่ารักเธอว่ารักเธอให้มากที่สุดตอนนี้ อยากใช้ทุกเวลาทุกวินาทีอยู่ข้างเธอให้นานเพื่อบอกว่ารักเธอว่ารักเธอจนถึงวันต้องจากกัน ฉันจะจำภาพเธออยู่ ฝังในใจเก็บไว้ไม่เคยจะลืม